มีลูกหญิงโดนแฟนบอกเลิกแล้วแฟนเนี่ยไปคบกับแฟนเก่ารู้สึกเฟลมากเอาเรื่องความเศร้าก่อนเราลองคิดสิครับว่าแฟนเก่าอะ่ะมันมีหน้าที่อะไรแฟนเก่าคือบททดสอบที่ทำให้รู้ว่าเราฉลาดขึ้นหรืออยังแล้วถ้าแฟนที่เราครบอยู่มันไม่ข้ามผ่านบททดสอบนี้เราจะคบกับมันต่อทำไมและมันก็ไม่ได้มีเหตุผลด้วยที่เราจะต้องคบคน ที่ไม่ฉลาดเพราะแบบทดสอบขั้นพื้นฐานเขายังทำไม่ผ่านเลยหนูอยากใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายแบบนี้จริงเหรอลูกแต่แน่นอนทุกการจากลามันจะต้องมีน้ำตาและมีความเจ็บปวดหนูเจ็บให้สุดหนูส่องเขาให้สุดแต่ระหว่างนี้หนูก็ต้องขมิบด้วยเพราะชีวิตหนูก็ต้องไปหาใหม่ลูกการขมิบเนี่ยมันจะทำให้เราได้เอ็กซ์เซอร์ไซส์กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน พอมีคนเข้ามาใหม่ในชีวิตของเราเขาจะได้ Amazing Welcome กับอุโมงยักษ์ของเราหนูไม่ต้องทำตัวแข็งแรงผิดปกติลูกร้องไห้ได้ร้องไปลูกส่องเขาได้ส่องไปลูกแม่เชื่อว่าเดี๋ยวหนูก็เหนื่อยหนูก็หยุดเองแต่สัญญากับแม่ระหว่างส่องเขาระหว่างร้องไห้หนูต้องขมิบไปด้วยและขอย้ำไปรอบสุดท้ายแฟนเก่าคือบททดสอบ ที่ให้เรารู้ว่าเราฉลาดขึ้นหรือยังและแฟนเราที่กลับไปคบกับแฟนเก่าหนูคิดว่าเขาฉลาดขึ้นหรือยังลูกเราจะเอาคนแบบนี้มาทำหัวจริงๆรหรอและถ้ามันฉลาดจริงมันน่าจะได้คนใหม่แต่ไม่น่าจะเป็นคนเก่าแล้วที่หนูถามแม่ว่าหนูตั้งใจรักเขามากเขาไม่เห็นค่าในสิ่งที่หนูทำเลยเหรอแล้วเขาจะมาคบกับหนูทำไม,มสุดท้ายเขาก็ไปเอาคนเก่าของเขาความรัก เป็นสิ่งเดียวนะที่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่นั่นลูกและความตั้งใจมันไม่จะเป็นจะต้องได้ซึ่งมากับความรักตอบขอให้หนูรู้แค่ว่าหนูทำเต็มที่แล้วหนูตั้งใจเต็มที่แล้วถ้าเขาสัมผัสไม่ได้เขาไม่รู้สึกหนูว่าเขายังมีสมองอยู่ไหมลูกแล้วเราจะเอาคนไม่มีสมองมาเป็นผัวจริงๆเหรอลูกแล้วถ้าเราแต่งงานอยู่กินกับมันไปเรามีลูกกับมันแล้วมันไม่มีสมองเหรอลูก แล้วลูกเราจะมีสมองไหมลูกเราไม่เอาผู้ชายพันแบบนี้มาทำผัวนะลูกแม่เป็นกำลังใจให้หนูลุยต่อหนูสู้ต่อร้องไห้เถอะไม่ต้องแข็งแรงผิดปกติแต่ต้องมีวันจบที่จะร้องไห้แล้วหาใหม่